คำถามยอดฮิต เลนส์โปรเกรสซีฟสามารถใช้งานได้กี่ปี แล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องเปลี่ยนเลนส์โปรเกรสซีฟ คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟสามารถมองชัดทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นมองไกล มองกลาง แม้กระทั่งอ่านหนังสือ นอกจากนั้นนะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟยังช่วยถนอมสายตาได้อีกด้วย ดังนั้นระยะการเปลี่ยนเลนส์โปรเกรสซีฟจะกินเวลา สองถึงสาม ปีขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อไรมีอาการดังต่อไปนี้ ควรเปลี่ยนเลนส์โปรเกรสซีฟคู่ใหม่ทันทีค่ะ ข้อแรกเลย เมื่อคุณเริ่มมองบางระยะไม่ชัด มองแล้วเบลอ แสดงว่าค่าสายตาของคุณเริ่มเปลี่ยน เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเลนส์โปรเกรสซีฟคู่ใหม่แล้วนะคะ ข้อที่สอง ผิวกระจกเลนส์มีรอยย่น รอยขีดข่วน เราไม่สามารถล้างและเช็ดออกได้ เลนส์คู่นั้นใช้งานไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนเลนส์โปรเกรสซีฟคู่ใหม่ ถ้ามีข้อสงสัยแวะมารับคำปรึกษาได้ที่แว่นอินเตอร์ สาขาข้างตลาดพันล้าน